โอเค วันนี้เป็นการทดสอบนะครับแรกของผมนะในเรื่องของ เขาเรียกอะไรนะตัวโปรแกรมที่ผมได้พัฒนาขึ้นมาเขาเรียกอะไรทำขึ้นมาใหม่นะครับต่อยอดจากของเดิมก็คือ เริ่มจากโปรแกรมแก้ปรับแต่งรูปภาพก่อนนะครับก็ จะมีซอฟต์แวร์บางตัวนะครับที่ผมจะพัฒนาให้ ระบบสามารถติดตั้งและถอนการติดตั้ง ด้วยวิธีการเข้าไปใน setting แล้วก็แอป uninstall แล้วคือเลือกโปรแกรมที่จะลบได้นะครับจะมีคือมันจะมีบางตัวเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบว่ามีตัวไหนบ้าง อย่างตัวโพสตัว edit ตอนนี้นะครับณเวลานี้นะครับหรือวันข้างหน้าก็คงยังคงเป็น portable อยู่เพราะว่ามันจะเอื้ออำนวยต่อการใช้งานที่สำหรับใครที่รันในหลาย ID ในเครื่องเดียวกันอะไรนี้ก็คงต้องเป็น portable เหมือนเดิมนะจะมีบางตัวเท่านั้นที่เป็นตัวที่ผมกำหนดให้ว่า ซอฟต์แวร์ตัวเนี้ยสามารถใช้ได้แค่เครื่องเดียวนะอะไรเงี้ยก็จะเป็น ซอฟต์แวร์ที่ จะติดตั้งแบบมาตรฐานหน่อยนะครับ เรื่องการแตกไฟล์นะครับ การแตกไฟล์นี่คือ หลักๆแล้วจำนวนไฟล์เนี่ยมันจะเป็น .7z นะครับคือ 7 zip นั่นแหละจำนวนไฟล์จะไม่เท่ากันนะ อันนี้จากในวิดีโอมีอยู่ 3 ไฟล์ บางทีอาจจะเห็น 2 บางทีอาจจะเห็น 4 แล้วแต่หลักๆแล้ว คุณต้องดาวน์โหลดไฟล์ทุกไฟล์ให้ครบนะครับผมลบตัวนี้ทิ้งก่อนนะ ดาวน์โหลดให้ครบทุกไฟล์นะครับ บางเครื่องตัวนามสกุลไฟล์ .001 จะไม่แสดงนะครับ คุณจะเห็นเฉพาะ 002 และ 003 นะครับ กรณีถ้าคุณโหลดมาแล้วนะครับ โหลดมาแล้ว แล้วปรากฏว่าเป็นแบบนี้นะครับ หรือ เป็นลักษณะแบบนี้นะวงเล็บ1วงเล็บ2วงเล็บ3คุณต้องทำการเคลียร์ไฟล์พวกนี้ออกให้หมดก่อนนะ ลบทิ้งไปเลย แล้วโหลดใหม่ หลักๆ คือจะเป็นไฟล์ประมาณนี้ นะครับ จากนั้นให้คุณคลิกขวา คลิกที่ extract here หรือไปที่ 7-zip 7 zip เนี่ย แล้ว extract here คุณจะได้ไฟล์ติดตั้งมา 1 ไฟล์ โอเค ตัวนี้เป็นตัวติดตั้งของโปรแกรมปรับแต่งรูปภาพ ผมก็ดับเบิลคลิกขึ้นมาเลย เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเครื่องไหนที่มีแอนตี้ไวรัสบางทีเขาก็จะเขาเรียกอะไรนะ มีการแจ้งเตือนหรือมีการลบ อันนี้ผมบอกไม่ได้จริง ๆนะครับว่า รูปแบบการบล็อกการลบเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ แต่เดี๋ยวถ้ามันมีการบล็อกหรือลบไฟล์ exe ผมจะแสดงให้ดูณวิดีโอนี้นะครับ แต่คงเป็นในส่วนของ Avast นะครับ โปรแกรมแอนตี้ไวรัสที่ผมใช้งานอยู่เป็นของ Avast เป็นลิขสิทธิ์แท้อะไรเงี้ย เนาะการติดตั้งคุณก็ accept ไปเลย อันนี้คือเป็นเงื่อนไขนะครับ ว่าเออมีบลาบลาบลานะ ติดต่อผู้พัฒนาได้ยังไงนะครับ ประมาณนี้ก็กด next ไปนะครับ ก็เกริ่นนำว่าซอฟต์แวร์นี้ผมพัฒนาเพื่ออะไรนะฮะสามารถเข้าดูคู่มือโดยละเอียดได้ที่ไหนนะฮะด้านล่างก็สามารถคลิกเข้าไปได้เลย ตรงนี้นะครับคู่มือวิธีการใช้งานโดยละเอียดนะของซอฟต์แวร์ตัวนี้ก็จะเป็น YouTube ที่ผมทำไว้
กัน
ได้สักพักแล้ว
นะครับหรือก็เอาเมาส์
นะครับตัวนี้ก็กด next ไปนะครับ คุณต้องการ create shortcut ไว้ที่ desktop หรือไม่นะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนมาตรฐานของโปรแกรมที่ผมพัฒนาเขาเรียกการติดตั้งแบบมาตรฐานนะครับ ก็จะมีฟังก์ชันในเรื่องของการที่จะ สร้าง shortcut เอาไว้ที่ desktop นะครับ ถ้าคุณต้องการสร้างคุณก็กดติ๊กเข้าไป นะถ้าไม่ต้องการสร้างก็ไม่ต้องติ๊กนะครับ ที่เหลือก็คลิกติดตั้งได้เลยปุ๊บ นะครับ แล้วก็รอนะโฟลเดอร์ที่จะแสดงขึ้นมาเป็นโฟลเดอร์ AOM ตรงนี้นะครับ ก็คือชื่อ ต้นทางของผมเลยที่มาที่ไปนะก็คือชื่อคุณอ้อมแฟนผมนั่นแหละนะครับ ที่ทำให้ผมพัฒนาโปรแกรมนะครับ พวกนี้ขึ้นมาก็จะเป็นชื่อโปรแกรมตรงนี้ พอติดตั้งเสร็จแล้วก็จะบอกขอบคุณครับที่ใช้ซอฟต์แวร์ของเรานะครับ ถ้าติดปัญหายังไงติดต่อก็ทางอีเมลนี้หรือทาง LINE ID สังเกต LINE ID นะ ผมจะเริ่ม fade ออกมาเป็น LINE ID ตัวนี้แล้วนะครับ จะไม่ใช่จะเริ่มจะไม่ใช่แบบ Asia Fashion @gmail อันนั้นคือเป็นจริง ๆ เดิมทีมันเป็น LINE ID ของร้านค้าเสื้อผ้านะครับ แล้วที่ผ่านมาอย่างที่บอกคือผมไม่ได้ตั้งใจที่จะทำเป็นซอฟต์แวร์ขาย แต่ทีนี้มันด้วยความที่ว่ามันผสมปนเปกันมั่วหมดเลยคือทั้งลูกค้าเสื้อผ้าทั้งลูก <laughs> มันไม่ไหวก็เลยต้องแยกโซนออกมาก็เป็น LINE ID ตัวนี้ปัจจุบัน นะฮะปัจจุบันก็คือถ้าเป็น LINE ID ตรงเนี้ยก็คือจะ direct ตรงโดยผมเลยนะแต่ถ้าเป็น Asia Fashion เนี่ยอาจจะช้าหน่อยนะครับ บางทีก็จะ delay แต่ตัวนี้ก็มีบาง มีบ้างที่ delay เพราะว่า ผมไม่ได้ทำงานในส่วนของซอฟต์แวร์อย่างเดียวนะครับ ก็จะมีงานทำสวนงานออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยก็เป็นปกติของมนุษย์นะครับ ก็กด next ไปนะครับ ก็ inbox แล้วก็อย่าลืมนะครับนะอย่าลืมนะกด subscribe ด้วยนะครับแฟนเพจแล้วก็ YouTube นะครับสองอย่างนี้นะครับ อย่าลืมนะ ก็กดไปแล้วก็ต้องการรันโปรแกรมขึ้นมาเลยไหมนะครับ ถ้าต้องการก็กด finish แล้วก็รันคือถ้าไม่ต้องการก็กดออกนะถ้ารันก็คือเป็นหน้าจอสีดำเป็นหน้าต่างสีดำเหมือนเดิม รูปแบบการทำงานก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าไม่ต้องการรันก็ติ๊กออกแล้วก็ finish ไป รูปแบบของโปรแกรมก็โฟลเดอร์ตรงนี้นะครับโฟลเดอร์อ้อม เสร็จแล้ว โฟลเดอร์ moimg นะครับ หน้าตาสังเกตนะยังมี asset ต่างๆนะเหมือนเดิมผมจะมี เฟรมไปให้ บางส่วนนะครับ ไม่รู้ว่ารันมันรันได้ไหมเดี๋ยวสักครู่นะครับ บางส่วนนะ บางส่วนผมมีไปให้ ซึ่งคุณต้องหาเองเพิ่มเติมอันนี้เป็น standard ที่ผมทำไปให้เป็นตัวอย่างนะครับ ว่าเฟรมมันเป็นหน้าตาแบบนี้นะ อะไรอย่างนี้ ก็หลักๆก็คือให้ใช้รูปภาพและเฟรมเนี่ยให้มี dimension ที่ใกล้เคียงกันจะดีที่สุด dimension คือขนาดคุณกว้างคุณสูงอะไรเงี้ย แต่ถ้าไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้เป็น background background ไว้ทำไมก็ ไปดูในวิดีโอวิธีการใช้งานแล้วกันนะ หลักๆที่คุณจะต้องยุ่งด้วยก็มี 3 โฟลเดอร์นะฮะ3โฟลเดอร์นี้นะที่คุณต้องยุ่งด้วย นะ result image ก็คือโฟลเดอร์รูปภาพผลลัพธ์ของรูปภาพที่คุณ ทำโปรแกรมทำการ ปรับแต่งเสร็จแล้วจะมาอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยนะครับ มันก็ เมื่อโปรแกรมทำการโปรแกรมปรับแต่งเสร็จแล้วเนี่ยลิ้นพันกันเลยครับ ก็จะมีไฟล์ text ที่เป็นลิงก์ชื่อรูปภาพมาแสดงอยู่ตรงนี้นะครับ คุณก็เอาไฟล์ text ตรงนี้ไปใช้งานนะครับ เดี๋ยวไปดูในวิดีโอวิธีการใช้งานเอาแล้วกันเนาะ พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ Mo img นะครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา ครั้งแรกนะครับ โปรแกรมจะถามตรงนี้ก่อนเลย ครั้งแรกนะ คุณต้องกรอกอีเมลที่คุณส่งให้ผม แล้วก็ key license product ที่ผมส่งให้นะคือพอคุณส่งอีเมลให้ผมเนี่ย ผมจะ add สิทธิ์การใช้โปรแกรมให้คุณ แล้วก็จะส่ง key license ให้คุณทาง Inbox ซึ่ง key license เนี่ยผมบอกไว้เลยว่าอย่าให้ใคร เพราะว่าโปรแกรมจะล็อกเครื่องนะครับ คุณติดตั้งเสร็จแล้วมันจะล็อกให้แค่เครื่องเดียวเท่านั้น ใช้แค่เครื่องเดียวเท่านั้นนะครับ คุณจะไม่สามารถเอาโปรแกรมนี้ไปแจกจ่ายได้นะ อันนี้เป็น step แรกนะครับ กรณีถ้าโปรแกรมแจกฟรีคุณจะเห็นเป็นหน้าตา step ขั้นตอนคล้ายๆแบบนี้มันอาจจะมีการพัฒนาเป็นรูปแบบอื่นบ้าง ภาษาที่ใช้ในการพัฒนาไอ้ส่วนของโปรแกรมเนี่ยยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่ ผมลองเป็นภาษาไทยแล้วมันคือโปรแกรมมันไม่รับอ่ะ มันคือเครื่องผมมันแสดงดีเครื่องที่พัฒนานะ รูปแบบสวยเลย แต่ไปเจอเครื่องอื่นมันเป็นภาษาแบบภาษาต่างดาวอ่ะ แล้วก็บางทีก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งก็เป็นภาษาไทยเหมือนกัน แต่เป็นภาษาที่แบบว่าเราอ่านยากมากๆอะไรเงี้ย ผมก็เลยตัดปัญหา เพราะว่าผมบอกว่าจะ launch โปรแกรมนี้ไปตั้งนานแล้ว แต่ก็ยังไม่เปิดปุ่มให้แชร์สักที ผมก็เลยอ่ะเอาเป็นภาษาอังกฤษก่อน อันนี้เป็นที่มาที่ไปนะ ก็ sample ก็คือเดี๋ยวผมเอาอีเมลผมเป็นยกตัวอย่างให้ดูก่อนนะ อีเมลเสร็จปุ๊บถ้าคุณกรณีถ้าคุณใส่ key มั่วๆไป นะครับ ไม่รู้ key อะไร กดโอเคไป โปรแกรมก็จะบอกว่าเออ key เนี่ยมันไม่มีนะ แล้วก็ให้ติดต่อมันบอกว่าอีเมลนี้นะครับมันไม่มีนะครับ หรือ key ไม่มีติดต่อผู้พัฒนา โดยการส่งอีเมลแล้วเพื่อที่จะยืนยันสิทธิ์ในการใช้โปรแกรมก็คือ LINE ID ก็เนี่ย นะฮะ LINE ID ของผู้พัฒนาก็คือ LINE ID ของผมนั่นแหละ ก็กดโอเคไปโปรแกรมก็หยุดทำงานนะครับ กรณีถ้าอ่ะคุณมี key นะครับ สมมติเอาผมยกตัวอย่าง key นี้ไป แล้ว คุณกรอกอีเมลผิดมันก็ไม่ได้อีก อีเมลเนี่ยคุณต้องจำไว้ว่าตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ เวลาคุณส่งให้ผมอ่ะ ผมไม่ได้ทำให้โปรแกรมมันยืดหยุ่นขนาดนั้น คือคุณส่งตัวอีเมลที่คุณพิมพ์เป็นตัวเล็กทั้งหมด คุณก็ต้องพิมพ์ตัวเล็กทั้งหมด ถ้ามีตัวใหญ่ตัวไหนอยู่ในอีเมลด้วย คุณก็ต้องจำไว้ด้วยนะครับว่า อีเมลเนี่ยสมมติว่าผมใส่ R ใหญ่ แล้วส่งตัวนี้ให้ผม คุณก็ต้องพิมพ์อีเมลเป็น R ใหญ่เหมือนกัน นะครับ ผมไม่ได้ทำให้ยืดหยุ่นขนาดนั้นนะ สมมติว่าอีเมลผิด สมมตินะ ผมกดโอเค มันก็บอกว่าเอออีเมลเนี่ยมันไม่ถูกนะ ให้ถ้าติดต่อเนี่ยก็เหมือนเดิมนะ กดโอเค โปรแกรมมันก็ไม่เริ่มทำงาน อะไรประมาณนั้นนะเอาใหม่นะครับ อันนี้ผมจะทำให้ถูก แล้วก็ใส่อีเมล ใส่ key license เข้าไปนะครับ กดโอเค เอาจริงผมก็ลุ้นเหมือนกันว่าโปรแกรมมันจะทำงานถูกต้องหรือเปล่านะครับ ถ้าโปรแกรมทำงานถูกต้องนะครับ ครั้งแรกในการรันโปรแกรมเนี่ย โปรแกรมมันจะดาวน์โหลดไฟล์จาก Google Drive ก่อนนะครับ เป็นโปรแกรมตัวที่ เขาเรียกอะไรนะ เป็นชุดเสริมอ่ะเป็นเขาเรียกอะไร add-on ที่ผมทำเสริมขึ้นมา อย่างที่บอกคือโปรแกรมตัวเนี้ยผมพยายามจะทำให้ตัวการอัปเดตไฟล์นะครับการอัปเดตโปรแกรมเนี่ยมันเป็นไปได้ด้วยความง่ายอ่ะ นะครับง่ายต่อการอัปเดตอะไรเงี้ยคือต่อไปคุณอาจจะไม่ได้มีการมาติดตั้งโปรแกรมเหมือนเดิมเวลาอัปเดตนะครับก็คือโปรแกรมมันจะอัปเดตทำการจัดการโดยอัตโนมัติด้วยตัวของเขาเอง ก็จะง่ายและ friendly ต่อผู้ใช้งานมากที่สุด แต่ในเรื่องของการปรับแต่งไฟล์ยังไงคุณก็ต้องเข้ามาที่ Asset เหมือนเดิมนะโอเค กลับมาแล้วนะครับโอเคก็ หลักๆก็คือตัวโปรแกรมเนี่ยยังเป็นไฟล์ Asset เหมือนเดิมนะครับในส่วนที่คุณจะต้องใช้งานนะครับคุณจะต้องเข้ามายุ่งตรงนี้แหละ คือให้คุณไปดูวิดีโอเอาโดยละเอียดนะ คร่าวๆคือประมาณนี้ ทีนี้ วิธีการนะครับ อันนี้คือวิธีการ ผม sample สักนิดนึงแล้วกันนะ ลบพื้นหลังให้ดูหน่อยนะครับ ลบพื้นหลังยังไงดีเอ่ย มีตัวอย่างไหมเนี่ย เมื่อกี้ผมติดตั้งโปรแกรมไว้ที่ไหน จะรู้ไหมใช่ไหม ใช่โฟลเดอร์อะไรเอ่ย test นี่แหละ เนี่ยปึ๊บ ผมยกตัวอย่างเป็น เอา ตัวนี้แล้วกันนะครับ แล้วใส่พื้นหลังไปด้วย พื้นหลังสีขาวนะฮะ ติ๊กให้ด้วยนะครับ แล้วก็ลองดูว่า ปึ๊บ อยากรู้ว่ามันทำงานได้หรือเปล่านะครับ ถ้าทำงานได้รูปต้องขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะ รูปต้องแสดง ถ้าทำงานได้ปกตินะ การทำงานจะเร็วหรือช้าขึ้นอยู่สเปคเครื่องคุณนะ เพราะว่าตัวนี้มันใช้สเปคเครื่องในการทำงาน ในการรันประมวลผล CPU และ RAM นะครับ CPU ในการรันประมวลผล เพราะว่า ผมใช้วิธีการเคลียร์พิกเซลนะครับ เคลียร์พิกเซลนะครับ ในการทำงานอย่างเงี้ย ก็มีในส่วนของ ตรงลิงก์เนี่ย ถ้าโปรแกรมยังทำงานไม่เสร็จคุณอย่าเพิ่งนะ อย่าเพิ่งเปิดมันนะ ต้องรอให้โปรแกรมทำงานจนเสร็จก่อนถามว่าทำไง จะรู้ได้ไงว่าโปรแกรมทำงานเสร็จแล้ว ก็ไอตัวโหลดนี่มันหายไปอ่ะ เป็นหน้าเว็บปกติ นะครับ เป็นหน้า HTML ปกติ มีปุ่มให้เลือก รูปก็จะหายไป นั่นแหละ คือการทำงานที่เสร็จแล้วนะครับ แต่กรณีถ้ายังไม่เสร็จก็จะ อย่าเพิ่งไปเปิดอะไรทั้งสิ้นนะครับ รอนะครับ รอ นะฮะตอนนี้ก็สามารถเปิดรูปดูได้นะ แต่ก็นะฮะมี background ใส่เข้าไปด้วยนะครับ background ก็สุ่มอย่างที่บอก sample ลูกค้าก็ไลน์เข้ามานะครับ มีหลายลูกสมาชิกของเราเดี๋ยวผมขอ sample แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ วิธีการนะครับปิดโปรแกรมนะครับ ก็ง่ายๆเปิดหน้าจอสีดำมาอย่างนี้ แล้วก็ปิดเลยแค่นี้เองนะครับ hardcore ไหมแค่นั้นแหละ ส่วนลิงก์นะฮะอย่างที่บอกคือเปิดขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นลิงก์แบบนี้ นี่คือชื่อรูปนะครับ รูปแนะนำว่าให้ทำทีละเซตแล้วก็คัดลอกชื่อพวกนี้ไปใช้งาน อันนี้ Product ชิ้นนี้ นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะงงนะ ว่าสินค้ารูปนี้สินค้าตัวไหนอะไรเงี้ยมันจะงงนะครับ your path อะไรก็ไปดูในวิธีใช้เอาแล้วกัน อีกวิดีโอหนึ่งนะ วิธีการถอนการติดตั้งผม พอติดตั้งไปแล้วอยากถอนการติดตั้ง นะครับ ไปที่ setting แล้วก็ ไปที่แอป uninstall ตัวนี้นะครับปึ๊บมองหาโปรแกรมที่ชื่อว่า Mo img นะครับ M อ่ะขึ้นด้วย M อ่ะลั่นเลื่อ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 นไป มันจะมีไหมเอ่ย Mo img นะครับเนี่ย Mo img เวอร์ชัน1.5 uninstall เลย กด uninstall ปั๊บ yes รอนะครับ รอ เมื่อกี้บอกให้กด yes เลยนะครับ ตอนนี้คือผมอย่างที่บอกคือผมพยายามพัฒนาโปรแกรมไม่ให้แอนตี้ไวรัสมันมองว่าเป็นไวรัสอ่ะ เออ อันนี้ผมมาทดสอบอีกเครื่องหนึ่งมันก็ไม่เกิด <laughs> ปัญหานี้ ก็ พอ uninstall เสร็จแล้วนะครับสังเกตว่าไฟล์ AOM ยังโฟลเดอร์นี้ยังอยู่นะครับ ถามว่า ทำไมมันไม่ลบไปด้วย เพราะว่ามันในนี้มันจะมีในส่วนของ ไฟล์ที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ แสดงอยู่นะครับ อย่างเช่น result img พวกนี้รูปทั้งหมดมันจะไม่ถูกลบไปด้วย ดังนั้นถ้าคุณต้องการเคลียร์ทั้งหมดออกนะฮะ ง่ายนิดเดียวก็คือคลิกขวา delete เลย แบบนี้จบแค่นั้นเอง นะครับ อันนี้คือการติดตั้งและการ ผมจริงๆผมอยากจะอัดวิดีโอในเรื่องของการที่จะแนะนำในเรื่องของ กรณีถ้าโดนบล็อกนะครับเดี๋ยวผมลองไป run อีกเครื่องหนึ่งก่อนไปดูว่ากรณีถ้าการโดนบล็อกจากแอนตี้ไวรัสเนี่ยมันจะเป็นเกิด ปัญหายังไงและหน้าตามันจะเป็นแบบไหนของผมมันใช้ Avast อ่ะมันก็เลย บอกไม่ถูกนะครับ บอกไม่ถูก คือกรณีถ้าเป็นของ Bitdefender ที่มาจากโปรแกรมเนี้ยของ Windows เองเนี่ย นะครับ อพอเราเปิดขึ้นมานะครับ ให้ไปที่ Virus Threat Protection นะครับ ไปที่ allow นะครับ แล้วก็ protect history นะครับ สังเกตว่ามันจะมี list ในการบล็อก ถ้าใครไม่มีแสดงว่า โปรแกรมไม่ได้ถูกบล็อกด้วยWindows Security นะครับ อาจจะเป็น โปรแกรม antivirus ตัวอื่นนะครับ ถ้าโปรแกรมโดนบล็อกโดย Windows ไอตัวเนี้ย มันก็จะมีวิธีการสังเกตได้ง่ายคือ list รายการที่โดนบล็อกมันจะอยู่ทางด้านบนสุดนะฮะด้านบนสุด สังเกตตอนนี้มัน 10โมง02นะครับ ผมลองกดลงมา เนี่ยนี่คือ list รายการที่โดนบล็อกนะครับ จาก con img นะครับ นี่คือ list รายการที่โดนบล็อก วิธีการนะครับ ไฟล์ที่เกี่ยวกับโปรแกรมเรานะครับ ไฟล์ที่เกี่ยวกับโปรแกรมเราส่วนใหญ่มันจะเป็นไฟล์ exe อ่ะที่โดนบล็อกไป อันนี้ผม sample ให้ดูนะ กรณีถ้ามันโดนบล็อกโดยโฟลเดอร์ AOM แล้วก็โฟลเดอร์ moimg แล้วก็ slash ชื่อไฟล์ .exe อะไรเงี้ยนะครับ ให้สังเกตชื่อโฟลเดอร์โปรแกรม ถ้าเป็นโฟลเดอร์ที่เกี่ยวกับโปรแกรมของเราที่เรากำลังใช้งานอยู่ แล้วเรามั่นใจว่าไอ้เนี่ยมันไม่ใช่แอนตี้ไวรัสนะ มันเป็นโปรแกรมที่เราซื้อมาหรือได้มาจากผมนะครับ ที่คุณมองว่าเออผมมั่นใจละนี่คือไม่ใช่ไวรัสนะครับ ให้คิด พื้นฐานอย่างนี้ก่อนไม่ใช่ว่าไปกด allow มั่วนะ บางที Windows Security มันไปบล็อกโทรจันจากเว็บอื่นก็มีคุณให้คุณดูไฟล์ดีๆนะฮะให้ดูที่มาที่ไปดีๆว่าโปรแกรมที่มันบล็อกเนี่ยเฮ้ยมันใช่โปรแกรมตัวนี้หรือเปล่าที่เรากำลังใช้งานอยู่ ถ้าไม่ใช่ชื่อโฟลเดอร์ไม่ใช่ชื่อไฟล์ไม่ใช่ อย่าไปกด allow เด็ดขาดนะครับอย่าไปกด allow เด็ดขาด คือถ้าคุณกดนี้ปุ๊บเดี๋ยวคุณเครื่องคุณติดโทรจันแน่นอนนะคุณต้องสังเกตดีๆตรงเนี้ยบางคนถึงขนาดที่ว่าถอนแอนตี้ไวรัสออกจากเครื่องอันนี้ผมไม่แนะนำเลยนะ เครื่องผมที่ผมใช้อยู่ผมก็มีแอนตี้ไวรัสนะครับซื้อด้วยขนาดโปรแกรมที่ผมใช้งานอยู่มันก็โดนผมก็โดนบล็อก <laughs> ผมก็โดนบล็อก แต่ผมก็ใช้วิธีการว่าไปตั้งค่าให้แอนตี้ไวรัสเนี่ยมันเขาเรียกอะไรนะ มันยอมยินยอมว่าโปรแกรมเนี้ยมันเรามองว่ามันไม่ใช่แอนตี้ไวรัสไม่ใช่ไวรัสนะ ไม่ใช่โทรจันนะ เป็นโปรแกรมที่เราสร้างขึ้นมาเองทำเองนะครับ อันนี้ก็วิธีการก็คืออย่างที่บอกคือไปกด action แล้วก็กด allow หรือกด restore สักอย่างนี่แหละชื่อมันนะผมก็จำไม่ได้ อันนี้ผมกด allow ไปอย่างเงี้ยเห็นไหมตัวไฟล์เนี่ยมันจะกลับคืนไปอยู่โฟลเดอร์ต้นทางนะครับ อันนี้คือวิธีการนะครับ โอเคนะฮะเรามาดูอีกเครื่องหนึ่ง ผมก็ไม่รู้ว่าเครื่องนี้ติดปัญหาหรือเปล่า คือถ้าผมอยากให้มันติดปัญหาแหละอยากติดแบบ โปรแกรมแอนตี้ไวรัสบล็อกอะไรเงี้ยคุณจะได้เห็นภาพว่าวิธีการคือแต่ละแอนตี้ไวรัสมันไม่เหมือนกันนะเนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่รู้ว่าของคุณใช้ตัวไหนไง ผมก็ไม่รู้ว่าจะวิธีการจะปลดบล็อกเนี่ยต้องไปตรงไหนอะไรอะไรเงี้ยคือถ้าใช้ตัวเดียวกับผมมันก็ค่อยยังชั่วหน่อย ใน Avast ตัวนั้นน่ะแต่ถ้าไปใช้คนละตัวมันก็อาจจะต้องเรียนรู้วิธีการการใช้โปรแกรมในส่วนของแอนตี้ไวรัสอีกทีหนึ่งเพราะผมเองคงรีโมทไปแก้ให้ทุกเครื่องไม่ได้นะครับเอาจริงๆนะเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยเท่าที่ผมรับเคสมาเนี่ยส่วนใหญ่คือไม่ใช่เคส สมมติว่าผมตีเฉลี่ย 10 เคส จะมีเคสที่เกี่ยวกับโปรแกรมจริง ๆ นะครับ เป็นปัญหาของโปรแกรมฝั่งที่ผมพัฒนาเนี่ยอยู่2-3เคสที่เหลือเป็นเคสของโปรแกรมแอนตี้ไวรัสทั้งหมดเลย <laughs> เพราะมันโดนลบไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่ผมแต่ว่าอาจจะมีรายอื่นที่อาจจะยังไม่ได้แจ้งผมมาเนาะอันนี้ผมยกตัวอย่างเฉลี่ยให้ดูนะครับโอเคผมลองติดตั้งดู ได้ไหมเอ่ย โอเค อันนี้ก็ไม่โดนบล็อกอีกนั่นแหละเดี๋ยวลองค่อยๆทำไปนะครับ อาจจะได้ยินเสียง มาแล้ว อันนี้คือเวลาเขาบล็อกเขาจะเป็นอย่างนี้ของ Avast นะครับ ก็ให้เรากดอนุญาตแอปไปเขาบล็อกอะไรเขาบล็อกในส่วนของ Mo img setup temp ตัวนี้นะครับ อนุญาตไปนะครับ ก็กดเข้าใจ try again ไปเรื่อยๆ จริงๆ อยากให้มันเกิดอย่างนี้แหละ เราจะได้เห็นปัญหากัน แต่ถ้าเป็นโปรแกรมตัวอื่นมันก็อาจจะขึ้นเป็น pop up แจ้งเตือนการบล็อกอย่างอื่น เราก็กด allow หรือ Restore หรือ accept ยินยอมให้มีการติดตั้งโปรแกรมตัวนี้อะไรเงี้ย ก็ประมาณนั้นคือผมไม่ได้แนะนำว่าถ้าเกิดกรณีอย่างนี้กับทุกโปรแกรมที่คุณดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ต ให้ทำเมื่อตอนนี้นะ แต่คุณต้องมั่นใจอย่างแรกเลย อย่างแรกเลยนะ กรณีการกด allow หรือกด accept restore คือให้โปรแกรมพวกนี้มันติดตั้งในเครื่อง คุณต้องมั่นใจว่าคุณรู้ที่มาที่ไปของโปรแกรมนั้น ไม่ใช่ไม่รู้ที่มาที่ไปไปโหลดอินเทอร์เน็ตจากเว็บอะไรก็ตามแต่เป็นโปรแกรมที่ผู้พัฒนาชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้ ซึ่งคุณก็ไม่รู้จักเขาหน้าตาเขาเป็นยังไงก็ไม่รู้ นึกภาพออกไหมแล้วคุณก็ไป โหลดกดแล้วมันโดนบล็อกด้วยแอนตี้ไวรัสอันเนี้ยแล้วคุณไปกด allow มันก็จะเพิ่มความเสี่ยง นะครับ มันจะเกิดความเสี่ยงกับเครื่องคุณนะครับ แต่ถ้าโอเค คุณรู้จักผมอยู่แล้ว ในแฟนเพจก็เห็นหน้าผม ในวิดีโอก็เห็นหน้าผมอย่างเงี้ย คุณรู้ที่มาที่ไปว่าซอฟต์แวร์ตัวนี้มันพัฒนามาจากตัวผมเองอะไรเงี้ย เขียนเองจาก ความต้องการที่อยากจะมีเครื่องมือเครื่องไม้ใช้ ในโลกออนไลน์ ก็ ให้กด allow ไป หรือกด restore หรือกดให้โปรแกรม antivirus มันมองว่าชื่อโปรแกรมนี้มันเป็นข้อยกเว้นในการที่จะทำบล็อกนะอะไรเงี้ย ให้ยกเว้นโปรแกรมชื่อนี้ชื่อนี้ชื่อนี้อะไร อันนี้คุณต้องไปติดตั้ง หรือไปเรียนรู้วิธีการใช้งานแอนตี้ไวรัสของคุณเองนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวค่อยไปพูดถึงเรื่องแอนตี้ไวรัสที่ผมเคยมีประสบการณ์มาแล้วกัน อันนี้ผมลองให้ดูก่อนนะครับ run เสร็จแล้ว อันนี้ก็ MoIMG โดนบล็อกอยู่แล้วก็อนุญาตไปนะครับ เข้าใจแล้วนะครับ อ้าว กด run อีกทีนึง เอากด run เดี๋ยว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 อันนี้กดติดตั้ง ไป run ชื่อว่า MoIMG ตัวนี้ ตัวนี้ก็ใส่ license ไปนะครับ อันนี้ผมติดตั้งอีกเครื่องหนึ่งนะ ผมจะให้ดูว่ากรณีถ้าผมติดตั้งอีกเครื่องหนึ่งแล้ว license เดียวกัน มันจะเกิดคำถามอะไรขึ้น กดโอเค This email already used with another computer หรือ another place ก็คือ ผมพยายามสื่อว่าอีเมลเนี้ย license เนี้ยมีการใช้งานไปแล้วนะ กับเครื่องอื่น โอเคไหม มีการใช้งานไปแล้ว ซึ่งเขาบอกว่า you want to change the computer หรือสถานที่ทำงานที่จะใช้โปรแกรมนี้จริงใช่หรือเปล่า คุณต้องการเปลี่ยนเครื่องหรือเปลี่ยนสถานที่ทำงาน เพราะว่า MAC address เนี่ยบางทีผมไม่ได้ คือเอาง่ายๆผมจับในเรื่องของสถานที่ตั้งของเครื่องด้วย คืออินเทอร์เน็ตที่คุณใช้งานนั่นแหละ บางทีคุณใช้อินเทอร์เน็ตแบบเสียบสายแล้วคุณไปสลับไปใช้มือถืออะไรเงี้ย มันก็จะเกิดข้อความนี้ ซึ่งถ้าคุณมั่นใจว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องที่คุณใช้งานอยู่แล้วเนี่ย คุณก็กด continue ไปปั๊บ กด continue ไป ก็เหมือนเดิมขั้นตอนเดิมคือโปรแกรมก็จะเริ่มดาวน์โหลดไฟล์จาก Google Drive นะครับ เป็นโปรแกรมที่เป็นปลั๊กอินเสริมโดยตรงเนี้ยจาก Google Drive มา มันจะโหลดครั้งเดียวนะ มันจะโหลดครั้งเดียว ครั้งแรกครั้งเดียว เว้นแต่ว่ามันจะมีเวอร์ชันที่อัปเดตสูงกว่า ซึ่ง ทางนี้ฝั่งเป็นฝั่งผมที่ผมจะทำการแก้ไขแก้บั๊กแก้อะไรต่างๆนานาแล้วอัปเดตขึ้นไป ซึ่งมันจะมีข้อความแจ้งเตือนบอกว่าเออมันมีโปรแกรมอัปเดตนะอะไรเงี้ย มันมีโปรแกรมอัปเดตนะ คุณต้องการ กดสร้างข้อยกเว้นเห็นไหมบล็อกภัยคุกคามที่ชื่อว่า ST Coming Bat เนื่องจากมีอะไรก็ตามก็คือตรงนี้ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่โปรแกรมกำลังทำงานอยู่ แล้วมีการ บล็อกโดย แอนตี้ไวรัสตรงนี้ให้เรากดสร้างข้อยกเว้นนะครับ มันเป็นสืบเนื่องมาจากการรันโปรแกรมของเราอะที่เราจะใช้งานตรงนี้ ให้เราสร้างข้อยกเว้นไป พอสร้างข้อยกเว้นเสร็จแล้ว ก็จบการทำงาน แต่โปรแกรมมันจะไม่รันเราก็กดรันโปรแกรมใหม่ รอสักครู่นะโปรแกรมรันแล้วโปรแกรมรันแล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ เมื่อ เราเปลี่ยนเครื่องทำงานแล้ว เครื่องเดิมที่เราเคยใช้งานนะครับ เมื่อสักครู่นี้ผม รันกับอีกเครื่องหนึ่งใช่ไหมผมจะทำการไปเปิดอีกเครื่องหนึ่งเครื่องก่อนหน้านี้ที่เราติดตั้งโปรแกรมเอาไว้นะครับ แล้วลองรันดูว่าโปรแกรมมันจะรันได้หรือเปล่านะครับ มันจะขึ้นกรณีไหนบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งอย่างที่บอกคือผมได้ทำการบล็อกนะอย่างนี้บอกเนี้ยมันจะขึ้น pop-up อย่างนี้เลยนะครับ คือพูดง่ายๆคือคุณจะรันโปรแกรมได้แค่เครื่องเดียว ถ้าคุณกด continue ไป ไอ้เครื่องที่คุณลงก่อนหน้านั้น มันก็จะใช้ไม่ได้ แม้ว่าโปรแกรมมันจะรันขึ้นมาแล้วก็ตามโปรแกรมมันก็จะหลุดออกไปอะไรเงี้ย เพราะมันคือผมได้ปล่อยสิทธิ์แค่ 1 คน 1 สิทธิ์เท่านั้น อีเมลนะฮะอีเมลอีเมลหนึ่งหนึ่งอีเมลต่อ1สิทธิ์นะครับโอเคเนาะก็คือ 1 เครื่องนั่นแหละนะครับ1เครื่อง1สิทธิ์ถ้าเครื่องไหนพูดง่ายคืออีเมลเนี้ยลงเครื่องไหนไว้แล้วก็คือมันจะบล็อกไว้เลยอะไรเงี้ยคุณต้องมั่นใจว่า เครื่องเนี้ยคุณจะใช้โปรแกรมไหนก็ลงเครื่องนั้นไป แต่ถ้าคุณจะเปลี่ยนเครื่องก็อย่างที่บอกคือตัวคุณเองคุณจะรู้ตัวคุณเองแหละ คุณก็เปลี่ยนเครื่องคุณก็กด continue ไป แต่ถ้าคุณไม่กด continue อ่ะคุณกด continue ไปเนี่ยคุณก็สามารถรันโปรแกรมได้อะไรเงี้ย แต่ถ้าคุณไม่ได้กด continue คุณกด cancel ไอ้เครื่องก่อนหน้านั้นก็ยังใช้งานได้ปกติอะไรอย่างนี้นะครับมันจะมีกรณีศึกษาอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือตัวโปรแกรมคุณที่คุณตั้งอยู่นะสถานที่คุณทำงานอยู่อะไรเงี้ยคุณใช้เน็ตที่ยังไม่เสถียรสวิงมากๆอะไรเงี้ยก็จะมีผลต่อการรันโปรแกรมด้วยนะ เพราะว่าตัวโปรแกรมเนี่ยมันต้องมีการใช้อินเทอร์เน็ตอยู่ระดับหนึ่งนะครับ นิดนึงในเรื่องของการ Connect ตรวจสอบสิทธิ์ในการที่จะอัปเดตเวอร์ชันในการดาวน์โหลดเวอร์ชันใหม่อะไรเงี้ย มันก็จะมีนะครับ หรือในการที่จะดึงเอา API บางอย่างเกี่ยวกับการปรับแต่งรูปมาใช้งานนะครับ อ่ะโอเค อันนี้คือตัวเครื่องใหม่ อ่ะผมกลับไปที่เครื่องเก่านะครับ เครื่องเก่าอ่ะผมลองรันเครื่องเก่าดูเห็นไหมมันก็จะขึ้นเลยทันที มันคือมันบล็อกไว้ทันทีนะครับอ่ะผมลองเปลี่ยน ผมเปลี่ยนละไอตัวนี้หน้าอีกเครื่องนึงมันรันอยู่นะ สังเกตไหมรันอยู่ รอนะรอจนกว่าเบราว์เซอร์จะขึ้นมา โอเค อันนี้คือ การทำงานของโปรแกรมมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ พอดีผมรัน 2 ตัวพร้อมกันอ่ะ มันก็เลยเกิดเออนะครับ ขออนุญาตแอปไปนะครับ เข้าใจแล้วเอาใหม่นะครับ เอาใหม่ โอเค อ่ะ ผมจะลบรูปนะ อันนี้ผมสลับมาอีกเครื่องหนึ่งแล้วนะ จะลบรูปเอาใส่เฟรมรูปดีกว่า <coughs> ขออภัย คลิกที่ใส่เฟรมนะครับ ก็เดี๋ยวนะ ผมลงโปรแกรมไว้ที่ไหน ไว้ที่ Desktop ไว้ที่ Test Function นะครับ Test ผมเอาไฟล์ตัวอย่างแล้วกัน ใส่เฟรมให้เขาหน่อย กดเริ่ม เริ่มได้ไหม เห็นไหม คือโปรแกรมมันจะไม่ยอมเลยนะครับ อย่างที่บอกคือเมื่อคุณเปลี่ยนเครื่องไปแล้วนะคุณก็จะไม่สามารถใช้โปรแกรมได้ มันก็หลุดไปเลย เห็นไหมฮะ ก็อารมณ์ประมาณนี้ในส่วนของโปรแกรมที่ผมก็ทำให้เป็นเห็นเงื่อนไขของโปรแกรมหลาย ๆ อย่างว่าโปรแกรมมันทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ อะไรเงี้ยเพราะเพื่อที่คุณจะได้เตรียมรับมือแล้วก็เตรียมตัว รู้วงจรของโปรแกรมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมปล่อยโหลดแล้วกัน นะครับ ก็จะมีวิดีโอตัวนี้สอนการติดตั้งสอนการเงื่อนไขการสลับเครื่องอะไรอย่างนี้ อีกวิดีโอหนึ่งก็เป็นวิดีโอในส่วนของการวิธีการใช้งานโปรแกรมไปโดยละเอียดนะ ก็ลองดูนะครับ วิธีการที่ถ้าสมมติว่าของ Avast เนี่ยถ้าบล็อกไปแล้วจะทำยังไงนะครับ ก็คือกรณีถ้าบล็อกไปแล้ว แล้วเรากดเผลอบล็อกไปปิดไปก็ไปที่ตัว Avast นะครับ เปิดขึ้นมาเลยนะ เสร็จแล้วไปที่ protection นะครับ มองหาไวรัสชีสนะครับ กดเข้าไป ตรงนี้แหละ ส่วนใหญ่มันจะไปอยู่ในนี้นะฮะ ไล่มาดูแต่ละไฟล์นะครับ ให้ดูว่า ตัวที่เขาบล็อกไปเนี่ย มีชื่อโปรแกรมเราอยู่ในนั้นหรือเปล่า ถ้ามีก็ให้เราทำการชี้ที่จุดๆๆตรงนี้ แล้วกด restore and add exception ตัวนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการปลดบล็อก กรณีถ้าคุณเผลอปิด pop up ไปนะครับ ถ้าเผลอปิด pop up ไป แต่ถ้า pop up ยังค้างแสดงอยู่ก็ให้ทำตามขั้นตอนได้เลยนะครับ ประมาณนี้